สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมผลการแข่งขันฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีฤดูกาล 2024-2025 ในสัปดาห์ที่ 21 ค่ะ คืนวันศุกร์ที่ 17 มกราคม 2568 โรม่าชนะเจนัว 3-1 คืนวันเสาร์ที่ 18 มกราคม 2568 โบโลญญาชนะมอนซา 3-1 ยูเวนตุสชนะเอซีมิลาน 2-0 อตาลันตาแพ้นาโปลี 2-3 คืนวันอาทิตย์ที่ 19 มกราคม 2568 ฟิออเรนติน่าเสมอกับโตริโน่ 1-1 ปาม่าเสมอเวเนเซีย 1-1 กายารีชนะเลเช่ 4-1 เวโรนาแพ้ลาซิโอ 0-3 อินเตอร์มิลานชนะเอมโปลี 3-1 คืนวันจันทร์ที่ 20 มกราคม 2568 โคโมถล่มชนะอูดิเนเซ่ไป 4-1 ไปดูสถานการณ์ตารางคะแนนกัลโช่เซเรียอาอิตาลีฤดูกาล 2024-2025 ในสัปดาห์ที่ 21 นะคะ ซึ่งมีบางทีมยังคงแข่งขันไปเพียงแค่ 20 นัดค่ะ แต่ทางด้านของนาโปลีซึ่งเป็นจ่าฝูงอยู่ในขณะนี้นะคะ ลงแข่งไป 21 นัด ชนะ 16 เสมอ 2 แพ้ 3 มี 50 แต้ม ตามมาด้วยอินเตอร์มิลานอันดับที่ 2 ลงแข่งไปเพียง 20 นัด ชนะ 14 เสมอ 5 แพ้ 1 มี 47 แต้มค่ะ อตาลันตาอันดับที่ 3 21 นัด ชนะ 13 เสมอ 4 แพ้ 4 มี 43 แต้ม อูดิเนเซ่อันดับที่ 4 21 นัด ชนะ 12 เสมอ 3 แพ้ 6 มี 39 แต้ม ยูเวนตุสอันดับที่ 5 21 นัด ชนะ 8 และเสมอ 13 ยังไม่แพ้ใครมี 37 แต้มนะคะ ฟิออเรนติน่าลงแข่งไป 20 นัดอยู่ในอันดับที่ 6 ค่ะ มี 33 แต้ม ซึ่งเท่ากันกับอันดับที่ 7 คือโบโลญญา 20 นัดมี 33 แต้มเช่นกันนะคะ ขณะที่เอซีมิลานอยู่ในอันดับที่ 8 20 นัดมี 31 แต้ม โรม่าอันดับที่ 9 ค่ะ 21 นัดมี 27 แต้ม อันดับที่ 10 อูดิเนเซ่ 21 นัดมี 26 แต้ม โตริโนอันดับ 11 นะคะ 21 นัดมี 23 แต้ม เจนัวอันดับ 12 21 นัด 23 แต้มเช่นกัน อันดับ 13 โคโม 21 นัดมี 22 แต้ม อันดับ 14 กายารี 21 นัด 21 แต้ม เอมโปลีอันดับ 15 ค่ะ 21 นัดมี 20 แต้ม ซึ่งเท่ากันกับอันดับ 16 ปาม่า และอันดับ 17 คือเลเช่ อันดับ 18 เวโรนา 21 นัดมี 19 แต้ม เวเนเซียอันดับที่ 19 21 นัดมี 15 แต้ม และมอนซาอันดับที่ 20 21 นัดมี 13 แต้มค่ะ จากนั้นไปดูกันที่ตำแหน่งดาวซัลโวกัลโช่เซเรียอาอิตาลีฤดูกาล 2024-2025 สัปดาห์ที่ 21 นะคะ มาเตโอ เรเตกีจากอตาลันตายิงไป 14 ประตู มาคุสตูรามจากอินเตอร์มิลานยิงไป 13 ประตู มอยเซคีนจากฟิออเรนติน่ายิงไป 12 ประตู อเดโมล่าลุกแมนจากอตาลันตายิงไป 10 ประตู และโรเมลูลูกากูจากนาโปลียิงไป 8 ประตูค่ะ โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีฤดูกาล 2024-2025 สัปดาห์ที่ 22 คืนวันศุกร์ที่ 24 มกราคม 2568 โตริโนพบกายารีในเวลา 2:45 นาทีคืนวันเสาร์ที่ 25 มกราคม 2568 โคโมพบอาตาลันตาในเวลา 21 นาฬิกา นาโปลีพบยูเวนตุสในเวลา 24 นาฬิกา เอมโปลีพบโบโลญญาในเวลา 2:45 นาทีคืนวันอาทิตย์ที่ 26 มกราคม 2568 เอซีมิลานพบปาม่าในเวลา 18:30 นาทีอูดิเนเซ่พบโรม่าในเวลา 21 นาฬิกา เลเช่พบอินเตอร์มิลานในเวลา 24 นาฬิกา ลาซิโอพบกับฟิออเรนติน่าในเวลา 2:45 นาทีคืนวันจันทร์ที่ 27 มกราคม 2568 เวเนเซียพบเวโรนาในเวลา 24 นาฬิกา เจนัวพบกับมอนซาในเวลา 2:45 นาทีค่ะ ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันผลการแข่งขันตารางคะแนนรวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ